เป็นตัวแล้ว
มีใครเคยเห็นไข่ของแมงบึ้งบ้างไหมครับ อีกชื่อหนึ่งน่าจะเรียกกันว่าแมงมุมทารันทูล่ามั้งครับแต่บ้านผมเรียกแมงบึ้งแล้วกันน้องง่ายๆดีครับที่อื่นเรียกยังไงบอกด้วยนะฮะจะขุดรูอยู่ตามพื้นดินแบบนี้นะฮะและแถวบ้านผมก็นิยมเป็นอย่างมากนะครับเจอรูไม่ได้เลยนะฮะน้องๆเด็กๆแถวบ้านนะครับชอบหาขุดกันนะครับแต่ตัวนี้ดันมาอยู่ข้างๆบ้านผมพอดีนะครับก็ลองขุดดูครับขุดมาได้สักระยะหนึ่งนะครับก็ถือว่าลึกพอสมควรนะครับดินแข็งด้วยนะฮะแล้วเราก็เจอตัวแล้วครับตัวนี้นะครับค่อนข้างจะดุนะฮะดูออกมาจากรูครับขู่เลยนะครับเอาพวกเราใจหายใจคว่ำกันเลยฮะแมงบึ้งมีพิษหรือเปล่านี่ไม่รู้ครับก็กลัวๆไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าดูทรงแล้วถ้ากัดเข้าไปน่าจะปวดน่าดูนะผมว่านะเขาวิ่งออกมาหลบอยู่ข้างๆหลุมนะครับแล้วก็อ้าปากรอครับดูเขี้ยวทีฮะใครเคยโดนกัดแล้วบ้างบอกกันด้วยนะครับส่วนในรูนะครับเห็นน้องบอกว่าเจออะไรสักขาวๆสักอย่างหนึ่งนะฮะเลยมือล้วงเข้าไปดูนะครับเมื่อเรานำออกมามันเหมือนเป็นถุงขาวๆครับเป็นถุงไข่เขานะฮะผมเองก็ไม่เคยเจอเหมือนกันนะครับว่าไม่เคยรู้เลยว่าถุงมันเป็นยังไงเกิดมาก็เพิ่งเคยเจอครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวเมียนะครับไม่งั้นไม่น่าจะมีไข่ได้แมงบึ้งหรือแมงมุมทารันทูล่านะครับเป็นตัวสีดำที่เห็นตามภาพมันมีขนเต็มตัวหมดเลยนะตัวนี้ก็ถือว่าตัวเล็กนะครับผมเคยเจอตัวใหญ่กว่านี้อีกแล้วก็ด้วยความสงสัยของผมนะครับก็ลองฉีกไข่ออกมาดูนะครับตัวผมเองก็ไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เคยเจอครับอยากรู้ก็ต้องลองฉีกออกมาดูฮะตอนแรกที่ผมมองผมคิดว่าเป็นไข่กลมๆส้มๆเหลืองๆแล้วพอซูมเข้าไปเอ๊ะไม่มีตัวแล้วเนี่ยอารมณ์เหมือนมีถุงไข่อยู่ใต้ท้องเหมือนลูกปลานิลที่ผมเอามาเลี้ยงเลยเนาะลองแยกตัวออกมาดูนะครับขาเขากระดุกกระดิกได้แล้วเหมือนกันนะครับผมว่าอีกไม่นานก็น่าจะมาเป็นตัวยั่วเยะยั่วเยะเลยนะฮะแล้วเจอแบบนี้มันสามารถเลี้ยงได้ไหมครับ
เป็นตัวแล้ว